สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ว่างงานค่ะ ตกงาน <laughs> ไม่ใช่ตกงาน พักงานค่ะ ตั้งแต่ เอ่อ ไวรัสนะคะ ยึดครองเมืองเนาะ ก็ร้านอาหารที่ทำงานประจำก็สั่งลดพนักงานค่ะ ก็คือว่าร้านน่ะสามารถเปิดได้เนาะ แต่ว่าก็คือ เอ่อ ลูกค้าสั่งแล้วก็มารับ แล้วก็เอาไปทานที่บ้านนะคะ อย่างเงี้ยได้ค่ะ ช่วงนี้ก็เลยว่างไม่รู้จะทำอะไร เข้าป่าค่ะ วันนี้ เอ่อ เข้าป่าหลบโควิดกันแล้วกันเนาะ อันนี้จริงไอ้โควิดนี่ โคโรนาเนี่ยก็ โอ๊ย ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงมันเลยนะ เพราะว่าฟังแล้วมันก็ คือมันชักจะ เขาเรียกอะไร ได้ยินจนมันประสาทมันขึ้นแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันเดี๋ยวอะไรก็ อ๋อ ไวรัส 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 เอ้ย บางคนก็ โอ๊ย ไวรัส ไวรัส ส่งอะไรก็ไม่รู้ ข่าวอะไรก็ไม่รู้มาให้ต่อมีอะไร โอ๊ย จนไอ้เราคนเสพข่าวเนี่ย <laughs> มันจะเป็นโคโรนาแล้ว ทั้งๆที่เรายังไม่ได้มีเชื้ออยู่ในตัวนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็เลย ตะดา เรามาหนีโคโรนาเข้าป่ากันเถอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือป่ากระเทียมล้วนๆเลยนะคะ ป่ากระเทียมค่ะ ป่าอย่างที่คนที่เขาเรียกว่า Bärlauch นะคะ กลิ่นมันก็จะเป็นเหมือนกระเทียมบ้านเรานี่เลยค่ะ เหมือนกระเทียมเขาก็เอาไปกิน ฝรั่งเขาก็ไปกินสดบ้าง เขาไปทำ เอ่อ พาสต้า เขาเรียกพาสต้าเนาะ เอ้ย ไม่ใช่พาสต้า เพสโต เป็นไงคะ นี่ค่ะ ไปถึงข้างหลังเลย อันนี้ก็คือป่า Bärlauch นะคะ ป่าใบกระเทียม ป่าทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลย เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากเลยนะคะ เยอะ <laughs> เยอะ เพื่อนสามีค่ะ มากับนาง ไหน นางอยู่ไหน นู่นค่ะ นางก็กำลังนู่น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  นางก็กำลังคุยโทรศัพท์กับสามีนางค่ะ สามีคนปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่อดีตสามีค่ะ อดีตสามีคือของนางก็คือสามีดิฉัน เอ๊ะ ใช่ไหม เออ น่าจะใช่ ถูกต้องแล้วค่ะ <laughs> นี่เลยนะ นี่เลย นี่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  มัน อากาศมันดีอะค่ะ มันดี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  นี่ค่ะ โอ้ย เนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นถนนเนาะ เรา นี่นางลงทุนค่ะ นางขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไปรับเรานะคะ ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู รับเราค่ะ เพื่อจะมา เอ่อ เก็บกระเทียมค่ะ ลงทุนนะคะ ลงทุนมากค่ะ นี่ที่ไหนคะ โอเค ขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ เข้าป่ากันค่ะคุณ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จริงๆนะคะ ในช่วง <laughs> วิกฤตแบบนี้เนาะ มันอย่าง อย่างว่าเนาะ มัน คนเรามันจะให้มาหมกอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ได้เนาะ มีการกักบริเวณว่า เออ เข้าออกกี่โมง กี่โมง มันก็ คนเราเนาะ มัน ความเป็นอิสระของคนเราอ่ะ มันจะมาหักมาห้ามมากะเกณฑ์ มันก็อาจจะกะเกณฑ์ได้วันสองวันนะเนาะ แต่ว่าจะให้มากะเกณฑ์แบบเนี่ย ที่เยอรมันนะคะ เขาก็เห็นว่า เอ่อ ณ สถานการณ์ณที่อยู่เป็นณตอนนี้ก็ เห็นว่าปิด เอ่อ ช่วงนี้อะไรๆก็จะปิดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ ร้านอาหารที่ ที่อุ้มทำนะคะ ก็เจ้านายก็ เอ่อ ก็คือเขาเปิดเฉพาะตอนเย็นนะคะ แต่ตั้งแต่ เอ่อ หลวงเขามีนโยบายใหม่มาเนี่ยค่ะ ก็คือคุณสามารถเปิดตอนเช้าได้นะคะ ก็คือ แต่ว่า เอ่อ ถึงตอนเย็นก็คือลูกค้า เอ่อ ไม่สามารถที่จะมานั่งกินที่ร้านได้เนาะ ก็คือ ลูกค้าเขาก็จะโทรมาสั่งแล้วเขาก็มารับ หรือไม่ถ้า เอ่อ ถ้าเขาสั่งเยอะ เขาก็ให้เราไปส่งอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ส่งฟรี เจ้านายค่ะเป็นคนไปส่ง นะคะ จริงๆเจ้านายจะให้อุ้มเนี่ยค่ะ เป็นคนขับรถนะคะ แต่ว่า ไม่ดีกว่าค่ะ กลัวกว่าจะถึงก็ หาถนนไม่เจออีก อ่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ๋อ Google เรามีค่ะ เรามีแมป แต่ว่า ดิฉันแมปก็เอาไม่อยู่ค่ะ ขนาดมีแมปฉันก็ยังหลงเลยค่ะคุณ นี่ค่ะ ดังนั้นก็เลยเจ้านายแกก็เลยส่งเอง เราก็ไปช่วย เอ่อ เอ่อ เพื่อนอีกคนในครัวนะคะ ก็ไปช่วย แต่ว่าตอนนี้มันถ้าคนเยอะเขาถึงจะเรียกเราไปนะคะ ว่าตกลงว่าเอายังไงกันแน่ เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ค่ะ ดูวันอังคารก่อนว่าเป็นยังไง ถ้าออเดอร์เยอะเขาก็ถึงจะเรียกเราอะค่ะ เราก็ไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง สองชั่วโมง สามชั่วโมงเงี้ย จากปกติเราทำ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง เอิ่ม สี่ทุ่ม บางทีก็ห้าทุ่มเนาะ ตอนนี้ก็สามทุ่มร้านก็ปิดแล้ว อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ เออ มันก็ขาดรายได้เราไปเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็จากที่ว่าเราทำ เอ่อ เกือบทุกวันอย่างเงี้ย มันก็ มันอย่างว่าเนาะ มันก็ได้รับผลกระทบกันทุกคน โอเค นั่นก็ช่วงนี้ไม่มีอะไรทำก็อัดวิดีโอ ลง เอ่อ YouTube กันไปเล่นๆก่อนเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือได้ผลอะไรมั่ง เห็นคนอื่นทำอยากมั่งค่ะ อยาก อยาก แต่ไม่รู้จะสำเร็จผลหรือเปล่านะคะ อี สวัสดี สวัสดี โอเค ค่ะ นี่เยอะเลย นี่ เรามาเข้าไป ทางออกเราอยู่ไหน โอ๊ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ๊ย ตายแล้ว เดี๋ยว ฉันหลงทางหรือนี่ อากาศก็ยังหนาวๆอยู่นะคะ ตอนนี้ น่าจะ เจ็ดแปด องศาได้อยู่มั้ง เจ็ดแปด องศาอยู่ โอ้ หอย โอ้ ตายแล้ว ฉันโดนฆาตกรรม ฉันโดนฆาตกรรม โอ้ no อ่ะ มา นี่นะคะ ตัด มีดมาด้วย ไม่ตัดก็ถอน นี่ นี่เป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ นี่สวย ดึงออกมา นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ อืม นี่ เห็นไหมคะ แต่มันก็ช้ำอ่ะเนาะ ถ้าเราไม่อยากช้ำเราก็ใช้มีดตัดเอา โอ้ย อย่างเยอะ นี่ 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 ก็ใส่อุปกรณ์เรานะ เยอะ เยอะมาก นี่ อุปกรณ์ของเรา <laughs> นางก็คุยกับลูกหรือสามีนางไม่รู้เหมือนกัน อันนั้นก็ครุเรานะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ แล้วก็เก็บ ค่ะ เขาเอาฝรั่งเขาเอาไปใส่กับ เอ่อ น้ำมันมะกอกเนาะ แล้วก็แช่ แล้วก็โรยสลัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วใบเขาก็เอาไปใส่กับควาก บุตเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ นี่ เยอะมาก เยอะ ไม่รู้จะเยอะไปไหน นี่อ่ะ อือฮึ ดอกมันก็เพิ่งออก กำลังจะออก นี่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  เดี๋ยวมัน เยอะ เดี๋ยวมันสูงกว่านี้ มันออก ยาวกว่านี้ เดี๋ยวก็จะมาเก็บดอกกัน เพราะว่าดอกมันอร่อย พอๆกับใบเลย นี่ โอ้ย เยอะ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 จ้านะ เยอะเยอะ เยอะมากเลย นี่ นี่ นี่โอเค นี่ไง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้คือ อันนี้คือของ เพื่อนนะคะนางก็ใส่กาตาก้านางไป เนี่ยอุปกรณ์ของนาง อุปกรณ์ของนาง นางโทรศัพท์อยู่ฝั่งนู้น นี่อันนี้ก็คือของเรานะคะเรา มาขูดไปเราจะเอาไปลงสวนที่บ้านเนาะเอาไปฝากเพื่อนที่ทำงานด้วย โอเค โอเค ดิฉันจะดันอันอัพชีตวิดีโอ
Oh, das ist cool.
Cool, gell?
Ja, das kann ich mit Weihnachten machen.
Ja,
Ja,
ja, und dann ich laufe irgendwann zurück.
Das ist cool.
Und dann was ich zurück?
Nein, ich da was.
Nein, ich da